พันนะคะ อันนี้คือวิถีที่1กับวิถีที่2อยู่ในวิถีเดียวกันนะคะที่ เกิดต่อเนื่องกันนะคะเป็นวิถีที่เกิดต่อเนื่องกันในหัวข้อ 2.2 นะคะ อันนี้ก็จบฐานที่2ของภวังคฐาน ต่อไปฐานที่3ค่ะดูใน หนังสือหน้า26บาลีบอกว่าชะอา
ชะ
นะบาลีนะพระบาลีนะหน้า26นะคะ ชะอาชอช้างออาออาอาชะอา หน้า26ค่ะ แล้วมาดูสิคะว่าชะอาเนี่ยอยู่ในหัวข้อที่3ของภวังคฐานจริงไหมอย่างเงี้ยนะมาดูหน้า27นะคะหลังจากเห็นพระบาลีแล้วมาดูหน้า27หัวข้อที่3ของภวังคฐาน ระหว่างชวนจิตกับอาวัชนจิต ในระหว่างชวนวารวิถี กับวิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน ในเอกสารดูนะคะ 2.3 ใช่ไหมคะ เอกสารเป็น 2.3 นะ พระนะทะมะ ชวนะเกิด ติดต่อกันเกิดดับเกิดดับติดต่อกัน7ขณะนะคะ7ตัวนะช้าง7ตัวนะ ชวนะวาระเห็นไหมคะที่เขียนคำว่าชวนะวาระอันนี้คือการสิ้นสุด สิ้นสุดที่ชวนะวาระหลังจากนั้นภวังค์ก็เกิดต่อพอเกิดต่อก็เป็นวิถีใหม่ เห็นไหมคะแสดงว่านี่มี2วิถีเกิดต่อเนื่องกันนะคะเกิดต่อเนื่องกัน มันมาตรงกับคำพูดของหัวข้อที่3ในหน้า27นะหัวข้อที่3ในหน้า27ระหว่างชวนะกับอาวัชนะ อยู่ในระหว่างชวนะวารวิถีเห็นไหมชวนะวารวิถีจริงไหมวิถีที่ 2.3 อะค่ะ วิถีที่ 2.3 อะ ในเอกสารดูควบคู่ไปกับในหนังสือนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูในเอกสารอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเราหาหลักฐานไม่เจอ นะ ติดต่อกับวิถีจิตอื่นๆมาดูภวังค์อะภวังค์อยู่ช่วงไหนคะเนี่ย
ระวังอยู่ช่วง
ชวนะกับปอปลาใช่ไหมคะ
ชวนะกับปอปลา
ภวังค์อยู่ช่วงชวนะกับปอปลาทีนี้ปอปลานั่นน่ะคืออาใช่ไหมคะ ละเข้าใจละ
อา
ปอปลาอยู่เป็นมีอาวัชนะอยู่ตรงนั้นปอปลาทำหน้าที่อาวัชนะพิจารณา เนาะ นะคะอันนี้คือวิถี 2.3 วิถี 2.3 ของภวังคฐานเป็นฐานที่3ถ้าในหนังสือเป็นตัวหนังสือก็มาดูหัวข้อที่3หัวข้อที่3กับเอกสาร หัวข้อ 2.3 ตรงกันนะคะ ต่อไปอ่ะ หัวข้อที่ 4 2.4 ในเอกสาร 2.4 ในหนังสือ หัวข้อที่ 4 บาลีนะพระบาลีบอกว่าโวอา โวอานี่พระบาลีในหน้า26มีไหมฮะ โวอา มีนะคะนั่นแหละบาลีมาอย่างนี้นะ แค่โวอานะแค่โวอานะคะ แค่โวอาแต่มาดู 2.4 ตรงนี้นะคะ ในเอกสารนะ 2.4 ในเอกสารดูควบคู่ไปกับหัวข้อที่ 4 ในหน้า 27 หัวข้อภวังคฐาน ฐานที่ 4 นะคะระหว่างโวทัพนจิตกับอาวัชนจิต ในระหว่างปัญจทวารวิถีที่เป็นโวทัพนวาระกับวิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน แสดงว่านี่ท่านจะต้องแสดงปัญจทวารวิถี นะ สิ้นสุดที่โวทัพนวาระ เห็นไหมฮะถ้ามาดูในเอกสารควบคู่ประกอบจะเห็นว่า 2.4 วิถีเขียนว่าพระตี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  สี่ตีนะฮะตีสี่นะ ตีสี่นะฮะ สี่ตีแล้วก็ภวังคจรณะภวังคุปเฉทะ ปัญจทวาราวชนะ ทวินะทวิปัญจวิญญาณจิต10สัมปริชนะสันติรณะ โวทัปนะเกิด3ขณะจิต โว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 หรือวุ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 อ่ะเห็นไหมฮะ หลังจากนั้น ดับลง แสดงว่าสิ้นสุดที่โวทัพนวาระนี่ไม่ชัด
ไม่ใช่
อารมณ์ที่ปรากฏนะฮะไม่ชัด เพราะสิ้นสุดที่โวทัพนวาระ นะคะ เขียนไปด้วยนะคะบอกว่าสิ้นสุดที่เนี่ยโวทัพนวาระเนี่ย ไม่ชัดนะ สิ้นสุดที่เนี่ยนะไม่ชัดนะคะมีอารมณ์ที่มาปรากฏไม่ชัด พอวุดวงที่3ดับลง ภวังค์ก็เกิดต่อใช่ไหมคะเห็นพอสำเภาไหมนั่นแหละค่ะภวังค์เกิดต่อพอภวังค์เกิดต่อก็มีนะทะมะแสดงว่ามีวิถีจิตเนี่ยเกิดต่อไปอีกนะคะ เป็นวิถี เนี่ยที่เกิด วิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกันท่านว่าอย่างนี้นะคะในหนังสือบอกว่า เป็นวิถีจิตอื่นๆที่เกิดต่อกันกับวิถีที่สิ้นสุด โวทัพนวาระ เนาะ โวอาอยู่ตรงไหนนี่นะคะเรากำลังหาภวังค์ฐานที่4นะคะ โวอาก็คือภวังค์อยู่ระหว่างวุกับมะ มะนี่มโนทวาราวชนะใช่ไหมคะ มโนทวาราวชนะจิตมี1ดวงบนกระดานนะคะมโนทวาราวชนะจิตมี1ดวง ตอนนี้กำลังพูดถึงว่า R เห็นไหมคะ R นะตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้น ในฐานที่4ของภวังคฐาน เรากำลังหาว่าภวังค์อยู่ตรงไหน ภวังค์อยู่ช่วงระหว่าง โวทัพนะคือวุนะคะกับมโนทวาราวชนะเข้าใจนะคะ ฐานที่4นะต่อไปฐานที่5เปิดเอกสารหน้าต่อไปค่ะ
มันมีชวนะชออีก7ใช่ไหมชออะไรนะ
อันนั้นมันเป็นวิถีจิตอื่นๆมันมีอีกหลายวิถีที่ ต้องแสดงเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่า ในส่วนที่ท่านบอกว่ามีวิถีจิตอื่นๆอีกอย่างเงี้ย มันมีอะไรก็ได้ที่เกิดติดต่อเนื่องกันมานะคะ ต่อไป 2.5 หรือว่าในส่วนของพระบาลีตะจุ
ตะจุ
เห็นไหมฮะ
ตะจุ
บาลีมีใช่ไหมฮะ
ตะจุ
ตะจุ ต่อเต่าจอจานสระอุตะจุ ตะจุนี้ก็ต้องมาดูในหนังสือหน้า27หัวข้อที่5ในภวังคฐานฐานที่5ภวังคฐานฐานที่5บอกว่าระหว่างตถารมณจิตกับจุติจิต ในมรณาสันนวิถีที่เป็นตถารมณวาระ สิ้นสุดที่ตถานะคะ จริงไหมเราก็มาดูในเอกสาร ถูกไหมคะเอกสารคือพระณทะมะ ชวนะ5ขณะ ในมรณาสนวิถีนะคะนี่มรณาสนวิถีสิ้นสุดตถารมณวาระแสดงว่าเป็นอารมณ์ที่ชัดมากนะคะ สิ้นสุดตถารมณวาระ หลังจากตถาดวงสุดท้ายดับลงภวังค์ก็เกิดต่อ นะเห็นไหมคะการสิ้นสุดของตถารมณวาระอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเราเห็นภวังค์เกิดขึ้นใหม่อย่างนี้แสดงว่ามีวิถีจิตเกิดต่อมาอีกนะคะ มี ทีนี้ในส่วนของมรณาสนวิถีนี่จะต้องมีภวังค์ขั้น ก็มี มรณาสนวิถีนี่ตายทาง พูดถึงนี่ตายทางใจใช่ไหมคะมาดูบนกระดานก็ได้ค่ะ ตายทางใจนะนี่นะคะ พระนะทะมะ ชวนะ5ขณะ ตถา2ขณะ ตรงกันไหมคะ
ตรงครับ
แล้วจะมีภวังค์เกิดมาขั้นแสดงว่าท่าน คนนั้นตายด้วยวิถีนี้ก็ได้ คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ อาจจะมีสมมุติว่า4คน ใกล้จะเคลื่อนย้ายจากภพใหม่ไปสู่สืบต่อภพใหม่แล้วนะเคลื่อนย้ายภพเก่าไปภพใหม่ อาจจะเป็นคนนี้เป็นลักษณะนี้คนที่2เป็นลักษณะนี้คนที่3ลักษณะนี้คนที่4ลักษณะนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือไม่ถ้าว่าในส่วนของ สิ่งมีชีวิตนะ ถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย จะเป็นวิธีนี้ก็ได้ที่ไม่มีภวังค์ขั้น สิ้นสุดตถาแล้วก็
อืม
จุติเกิดเลยอย่างนี้ก็ได้แต่ในเอกสาร สิ้นสุดตถาใช่ไหมคะ แล้วมีภวังค์เกิดขั้นเล็กน้อยนะคะ ถึงจะมีจุตินะในเอกสารนะคะ
ครับ
แสดงว่าท่านเอา
ข้อสอง
วิถีที่2นะคะวิถีที่2ที่เป็นมรณาสนวิถีทางมโนทวาร นี่นะคะ เนาะ เอกสารนะเอกสารหัวข้อ 2.5 นะคะ เอกสารหัวข้อ 2.5 แล้วพอจุติดับลง ปฏิสนธิเกิดทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปฏิสนธิเกิด
ครับ
แสดงว่าระหว่างภพต่อภพเนาะ
ใช่ค่ะ
ภพต่อภพนะคะเหมือนวิธีนี้กับวิธีนี้นะคะ ภพต่อภพนะคะ ภพเก่ากับภพใหม่ นะคะเหมือนกัน เนี่ยเราต้องรู้ว่าภวังค์อยู่ตรงไหนแล้วล่ะตอนนี้กำลังหาภวังค์
ระวังระหว่าง
ภวังค์อยู่ระหว่างตถารมณะกับ
นะกับจุติ
จุติ เห็นไหมคะภวังค์อยู่ระหว่างตถารมณะวาระกับจุติ
จุติ
อยู่ตรงนั้น วิถีจิตเป็นอย่างนี้นะคะวิถีจิตใกล้จะตายถ้าเรามาเห็นตรงนี้เราก็จะชัดเจนขึ้นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ภวังค์อยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างตถากับจุติ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะตรงกันในเอกสารนะคะ อันนี้ฐานที่5ต่อไปมาดูฐานที่6ค่ะฐานที่6พระบาลีหน้า26ชะจุนตรัง
ชะจุนตรัง
จุนตรัง
หัวข้อที่6นะ ในภวังคฐานนะภวังคฐานฐานสุดท้ายฐานที่6นะคะ พระบาลีหน้า26นี่ในหนังสือ บอกว่าชะจุนตรังทีนี้เราก็ต้องมาหาชะจุนตรังอยู่ตรงไหน มาดูในหนังสือหน้า27ฐานที่6หัวข้อที่6นะคะ ระหว่างชวนจิตกับจุติจิตในมรณาสันนวิถีที่เป็นชวนะวาระ เอาเอกสารมาดูประกอบค่ะหัวข้อ 2.6 หัวข้อ 2.6 นะคะในเอกสารนะ พระนะทะมะ ชะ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 เกิดดับเกิดดับติดต่อกัน5ขณะใช่ไหมคะ5ขณะเพราะเป็นมรณาสนวิถีสิ้นสุดที่ชวนะวาระ ดับลงหลังจากนั้นจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาคือภวังค์เห็นไหมคะพอภวังค์เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงดับลงแล้วก็ถึงจะมีจุติ จุติก็ดับลงดับลงแล้วก็มีปฏิสนธิปฏิสนธิดับลงภวังค์เกิดต่อแสดงว่าอันนี้เป็นวิถีที่ใกล้จะตายทางใจใช่ไหมคะใกล้จะตายทางใจตายปั๊บหรือว่าเคลื่อนย้ายปั๊บสืบต่อภพใหม่ทันที นะคะ เหมือนกันนี่มาดูภวังค์เหมือนตะกี้นะคะตะกี้สิ้นสุดที่ตถานะ หัวข้อ 2.5 คือฐานที่5นะคะฐานที่5ของภวังค์ นะสิ้นสุดตถารมณวาระแต่ฐานที่6สิ้นสุดที่ชวนะวาระซึ่งเป็นวิถีเหมือนกันคือมรณาสันนวิถี ใช่ไหมคะมรณาสันนวิถีที่เป็นวิถีจิตที่ใกล้จะตายทางมโนทวาร เนาะอันนี้ถ้ามาดูตรงนี้ก็คือชวนวาระอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ชวนวาระมีสองวิถีที่ท่านแสดงไว้เนาะบนกระดานนะแต่วิถีที่อยู่ในเอกสารเนี่ย เป็นวิถีที่4นะคะ พระนะทะมะชะ5ตัว ภวังค์มาขั้นเล็กน้อย จุติเกิด ดับลงปฏิสนธิเกิดต่อหลังจากนั้นก็เป็นภพภูมิใหม่ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะ นะคะกำลังหาภวังค์ ภวังค์อยู่ระหว่างชวนะกับจุติ ใช่ไหมคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ นะ บาลีจึงบอกว่าชะจุหรือว่าชะจุนตรัง อย่างเงี้ยนะคะ เนาะ